สองพันยี่สิบห้า Chevrolet Corvette ZR หนึ่ง ได้สร้างความตื่นเต้นอย่างมากในวงการรถยนต์สปอร์ต และในปีนี้มันกลับมาอย่างยิ่งใหญ่กว่าเดิม Corvette ZR หนึ่ง รุ่นใหม่นี้มาพร้อมกับสมรรถนะที่เหนือชั้นดีไซน์ที่โดดเด่น และเทคโนโลยีที่ทันสมัยที่สุด ในสายการผลิต Chevrolet ทำให้เป็นหนึ่งในรถสปอร์ตที่น่าจับตามองมากที่สุดในปีนี้รุ่น ZR หนึ่ง ใช้เครื่องยนต์ วี แปด ขนาด ห้าจุดห้า ลิตร TWINTURBOCHARGED ที่สามารถผลิตกำลังได้มากกว่า แปดร้อยห้าสิบ แรงม้า ซึ่งนั่นทำให้มันเป็น Corvette ที่แรงที่สุด ในประวัติศาสตร์ สามารถเร่งจาก ศูนย์ถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ภายใน นเวลาเพียงไม่ถึง สาม วินาที ทำให้ผู้ขับขี่รู้สึกถึงพลัง และความเร็วที่แท้จริงทุกครั้งที่เหยียบคันเร่ง ในด้านดีไซน์ภายนอก Corvette ZR หนึ่ง รุ่นนี้ยังคงความเป็นสปอร์ตและดุดันตามแบบฉบับของ Corvette พร้อมกับการปรับปรุงแอโรไดนามิกใหม่ ทั้งหมด กระจังหน้าถูกออกแบบให้มีช่องรับอากาศขนาดใหญ่ เพื่อการระบายความร้อนที่มีประสิทธิภาพมากขึ้น เส้นสายตัวถังเน้นความโฉบเฉี่ยว และมีปีกหลังขนาดใหญ่ที่ช่วยเพิ่มแรงกด ขณะขับขี่ด้วยความเร็วสูง วัสดุที่ใช้ยังคงเน้นคาร์บอนไฟเบอร์เพื่อลดน้ำหนักของตัวรถและเพิ่มความแข็งแกร่ง ภายในห้องโดยสาร Corvette ZR หนึ่ง ได้รับการออกแบบใหม่ เพื่อเน้นความหรูหรา และความทันสมัยเบาะนั่งสปอร์ตแบบ bucket seat หุ้มด้วยหนังคุณภาพสูงมีการตัดเย็บอย่างประณีตเพื่อเพิ่มความพรีเมียมพวงมาลัยแบบสปอร์ตพร้อม Paddle Shift ให้ความรู้สึกเหมือนอยู่ในสนามแข่งจริง หน้าจอแสดงผลแบบดิจิทัล เต็มรูปแบบรองรับการเชื่อมต่อทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto ระบบเสียงคุณภาพสูง จาก Bose มอบประสบการณ์การฟังเพลงที่คมชัดทุกย่านเสียง ในด้านเทคโนโลยีความปลอดภัย Corvette ZR หนึ่ง ไม่ยอมแพ้ใครมาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส ระบบควบคุมเสถียรภาพระบบเตือนการชนด้านหน้า และกล้องมองรอบคัน เพื่อช่วยในการจอดรถความน่าประทับใจอีกอย่างคือช่วงล่างที่สามารถปรับได้ตามสภาพถนนและสไตล์การขับขี่ให้ทั้งความนุ่มนวลและความมั่นใจขณะเข้าโค้ง สำหรับใครที่เป็นแฟนพันธุ์แท้ Corvette หรือกำลังมองหารถสปอร์ตที่มอบทั้งความแรงงอ และความหรูหราในคันเดียว สองพันยี่สิบห้า Chevrolet Corvette ZR หนึ่ง คือคำตอบที่คุณไม่ควรพลาด ด้วยสมรรถนะที่ยอดเยี่ยมดีไซน์ ที่เป็นเอกลักษณ์ และเทคโนโลยีที่ครบครันมันจึงเป็นรถที่ตอบโจทย์ทั้งการใช้งานบนถนนและการขับขี่ ในสนามแข่งได้อย่างลงตัว หากคุณไม่อยากพลาดรีวิวรถรุ่นใหม่ๆ และอัปเดตล่าสุด จากวงการยานยนต์ อย่าลืมกดติดตามช่อง Trendy Auto Craze แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า